สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับป๋าเล็กจัดให้นะฮะ วันนี้จะให้ลูกค้าชมนะฮะ การแต่งอีกแนวหนึ่ง นะครับ ซึ่งรุ่น เอ็กซ์ แอล ที Hi-Rider นะครับ ยกสูงมาแต่งนะครับ ในส่วนหน้านะครับผม เปลี่ยนเป็นกันชนหน้านะครับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ครับสวยไหมครับ ฝากระโปรงก็ใส่สกูปเตอร์นะฮะ สกูป ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับรถสีดำก็ให้มันกลมกลืนกันนะฮะ แต่งให้สวยนะครับครอบไฟหน้านะครับผม ใส่ราวหลังคาให้นะครับ คล้ายกับ Wildtrak ลูกค้าต้องการก็จัดให้ นะครับผม ใส่คิ้วล้อนะครับ เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับยาง สองหกห้าทับเจ็ดสิบห้า ขอบสิบหก ครับผมตามที่คุณลูกค้าต้องการนะฮะ สาดสติกเกอร์ให้ ลูกค้าบอกสเปคมา ต้องการแบบนี้ลักษณะนี้แล้วก็จัดให้นะครับ แม็กสวยไหมครับอ่านะครับ เบ้ามือจับ ฝาครอบฝาน้ำมันนะครับถังน้ำมันนะครับผม โลบาหลังเหล็กกลมนะครับ อ่านะครับสวย นะฮะโลบาหลังเหล็กกลม ครอบไฟท้าย นะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ชัดในโลบาหลังเหล็กกลมนะครับ เบ้ามือจับฝาท้ายนะฮะ ครอบไฟท้าย นะครับ โลบาหลัง คิ้วล้อพร้อมแม็ก นะครับสองหกห้าเจ็ดสิบห้า ขอบสิบหก นะครับ คือภาพรวมเลยนะฮะ เราแต่งให้ตามใจที่ลูกค้าต้องการนะครับ ฟิล์มหน้าเต็มรอบคันกันศาสตร์นะครับผม แต่งให้เรียบร้อยนะครับ แต่งให้เรียบร้อย นำรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะฮะมาแต่ง มาแต่งให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เคสนี้รู้สึกว่าคุณลูกค้า จ่ายเงินดาวเองนะครับประสงค์จะให้แต่ง ต้องการลักษณะนี้แล้วก็จัดให้เรียบร้อย นะครับผม หวังคุณลูกค้ารับชมอาจจะชอบแล้วก็ติดต่อมานะครับที่ป๋าเล็กจัดให้นะครับผมชื่อไพโรจน์ครับ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สาม หก เก้า เก้า หนึ่ง อ่าผมให้รายละเอียดที่ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากฟอร์ดมหานครออโตโมบิลสาขารังสิตครับ ลูกค้าชมอีกทีนะครับภาพรวมสวยครับ อ่า มองไกลๆจะดูเด่นนะฮะในภาพภาพมุมไกลนะครับทั้งคัน นะครับภาพมุมไกลทั้งคัน ครับ สุดท้ายขอบคุณคุณลูกค้าอย่างสูงนะครับที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ